สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุผู้สุคน สบายดียามแลงเด้อ มื้อนี้สาวสุขสิพาพี่น้อง FC ไปเบิ่งบ่าวอายเพิ่นกำลังเชื่อมหลังคาโครงเหล็กอยู่เนาะพี่น้อง เป็นครั้งแรกเนาะที่สาวสุขได้เห็นอัน เพิ่นเฮ็ดหลังคาโครงเหล็กเพิ่นเชื่อมแบบนี้เองเนาะสาวสุขกะตั้งแต่เกิดมายังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้อง หากะได้เห็นเป็นครั้งแรก ว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดหลังคาโครงเหล็กนี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้เชื่อมแบบนี้เนาะเดี๋ยวสาวสุขกะสิพาไปเบิ่งเลยเนาะบ่าวอายกะกำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้พี่น้อง อันมื้อนี้กะเป็นมื้อที่3ที่บ่าวอายเชื่อมโครงเหล็กเนาะมื้อที่1กับมื้อที่2โตเกียวกับน้องน้อยเพิ่นกะได้ถ่ายให้พี่น้อง FC ชมแล้วเนาะแต่ว่าได้มี PFC เพิ่นขอเข้ามาอีกว่าอัน อยากเบิ่งบ่าวอายสร้างบ้านเฮ็ดหลังคาเรื่อยๆเนาะเพิ่นว่าอยากเบิ่งทุกมื้อเลยเพิ่นว่าถ่ายให้เบิ่งได้บ่เนาะจัดไปเลยพี่น้องจัดไปตามคำขอเลยเนาะมื้อนี้อันน้องน้อยกับโตเกียวก็บ่อยู่เนาะสาวสุขก็เลยสิได้ลงไปถ่ายเองเนาะพี่น้องเป็นมือกล้องเองเลยมื้อนี้ กับได้มี PFC เพิ่นอันบางเทื่อเพิ่นก็งงเนาะพี่น้องแบบว่าเฮาลงคลิปไปเนาะ อันบางเทื่อเวลาอัน เดี๋ยวสาวสุขสิมาอธิบายให้พี่น้อง FC ฟังหน่อยหนึ่งเนาะบางเทื่ออัน สาวสุขลงคลิปไปเนาะสาวสุข เว้าว่าโตเกียวเพิ่นบ่สบายนู่นนี่นั่นเนาะแล้วช่องโตเกียวเพิ่นลงคลิปมาผัดปกติคือว่าบ่ได้เป็นหยังเนาะพี่น้องคือพี่น้อง FC เพิ่นก็งงเนาะเดี๋ยวสาวสุขอธิบายให้ฟังเนาะ คืออันในการเฮ็ดคลิปแต่ละมื้อนี่เฮาเฮ็ดบ่ตรงกันเนาะพี่น้องบางมื้อเฮาถ่ายคลิปตุนไว้เป็น 4-5 มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่งบางเทื่อเฮาหากะสิเอาลงเนาะพี่น้องบางเทื่อเฮาบ่สบายเฮาก็ได้เอาคลิปเก่านั้นลงเนาะพี่น้อง FC เพิ่นก็เลยอาจจะงง อันโตเกียวก็ถ่ายคลิปตุนไว้บางครั้งสาวสุขก็ถ่ายคลิปตุนไว้เวลาเฮาบ่สบายเฮาก็ได้เอาคลิปที่เฮาถ่ายตุนไว้นั้นมาลงเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อสาวสุขกับโตเกียวถ่ายคลิปก็บ่ตรงกันบางเทื่อสาวสุขบ่มีเวลาโตเกียวบ่มีเวลาเนาะก็คือแบบนี้แหละโตเกียวกับน้องน้อยเพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปถ่ายคลิปทางนอกสาวสุขก็อาจจะบ่ได้ไปอาจจะได้อยู่เฝ้าเรือนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวล้างถ้วยเนาะพี่น้องประมาณนี้เลย สมมุติว่าสาวสุขออกไปถ่ายคลิปทางนอกโตเกียวก็สิได้อยู่เรือนเฮาไปพร้อมกัน3คนบ่ได้เนาะพี่น้อง ต้องแบ่งหน้าที่กันเนาะถ้าว่าคนหนึ่งไปคนหนึ่งต้องอยู่เฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานเนาะ อันสมมุติว่าสาวสุขไปโตเกียวก็เป็นคนอยู่จัดการ แต่งอยู่ครัวกินนี่แหละพี่น้องประมาณนี้เลย <laughs> เอาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวสุขพาไปเบิ่งบ่าวอายเลย ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดเวียกก็ใกล้สิฮอดยามพักแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ่งจักหน่อยเนาะพี่น้องบ่าวอายก็กำลังอยู่พู้จอมเทิงหลังคาพู้นเนาะไปเบิ่งแบบเรือนของเฮาเลยเนาะหลังคาจะเป็นทรงใดเนาะ พากันไปพี่น้อง FC ไปเบิ่งไกลๆเลย พู้นนั่งอยู่จอมเทิงพู้ ไปถามบ่าวอายก่อนเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องเทิงตัวเรือนนี่บ่าวอายเพิ่นเชื่อมได้หลายเติบแล้วเนาะเฮ็ดโครงเหล็ก ส่วนทางเรือนครัวห้องน้ำนี่ยังบ่ทันได้เชื่อมเนาะ ພຸ້ນເລີຍ
แล้วว่า
ມື້ໃດທີ່ວ່າຝົນຕົກ ເຮົາກໍຢຸດເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຊ້ານຳຝົນຕົກນີ້ລະເນາະ ເຮັດວຽກເຮັດງານກໍໄດ້ ສະບາຍດີອ້າຍອອງ ອ້າຍຊຽງບໍ່ ອ້າຍ
สบายดีสบายดี
สบายดี
<laughs> ອ້າຍຊ່າງໃຫຍ່ເຮົາຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ ອັນນີ້ກໍເປັນຕູ້ເຊື່ອມເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ເນາະ ຕູ້ເຊື່ອມ
ถามไม่ออกแล้วพี่
ບ່າວອ້າຍເນາະ
ถามไม่ออก
ອ້າຍອອງເຮັດຫຍັງອ້າຍອອງ
ກຳລັງໂປ້ຫົວເສົາເນາະ
ໂອ້ ຫົວເສົາເປັນຫຍັງ
เสาที่เขาจับไปรับขึ้นไป
ຫົວເສົາເຮົາບໍ່ໄດ້ລະດັບບໍ່
ได้ระดับอยู่นะจากเชื่อมเหล็กแล้วก็ต้องโป้ไว้เนาะเพื่อบ่ให้มันสิง
ໂອ ้ ໂອ້ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ມັນຕີງເນາະ ໃຫ້ມັນແໜ້ນ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງນີ້ເພິ່ນເຮັດຫຼາຍເສົາເຕີບເນາະ <laughs> ນູ້ນບ່າວອ້າຍພຸ້ນກັບອ້າຍຊຽງຢູ່ເທິງພຸ້ນເນາະ ດຽວຖ່າຍທາງພີ້ກ່ອນ
ไปเบิ่งถ่ายครับเจ้าเบิ่งแล้วทรงเฮามันสิออกเป็นทรงแต่ต้องถ่าย
ດຽວຈັກໜ້ອຍຈຶ່ງຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກເນາະພີ່ນ້ອງ
กำลังสาวเสือกอยู่เด้อ
ກຳລັງຊິເກັບເຄື່ອງຂອງບໍ່ອ້າຍ
ยังจะหน่อย
ຍັງບໍ່ຈັກ ໜ້ອຍ ເຊື່ອມຫຍັງນີ້ອ້າຍ
ตัด ฮะ
ເພິ່ນເອີ້ນວ່າເຊື່ອມຫຍັງນີ້
โครงหลังคาเนาะ
ໂຄງຫຼັງຄາ ເອົາເຊື່ອມຂ້າວບໍ່ເຊື່ອມຫຍັງຫັ້ນເດ
เสื่อมข้าวอยู่
ເຊື່ອມຂ້າວເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ
บอกกำลังสิตัด ใส่ไม้เสื่อมทรายเนาะ ใส่ไม้ปั้นลมเนาะเราไม้ปั้นลม
ໄມ້ປັ້ນລົມ ໂອ້ ຕັດບ່ອນອັນໃສ່ໄม้ປັ້ນລົມ ອັນໃຫ້ບ່າວອ້າຍເວົ້າດັງໆນີ້ເດີ້ <laughs> ໃນຄລິບມັນຊິໄດ້ຍິນຄ່ອຍ ປະມານນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ດຽວສາວສຸກໃຫ້ເບິ່ງມຸມໄກໆແນ່ເນາະ ເຫຼັກເຮົາຕອນນີ້ກໍຍັງເຫຼືອປະມານເຄິ່ງໜຶ່ງນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງອ້າຍອອງເພິ່ນ ເນາະ
แปะเอาไปแล้ว
ນີ້
แปะภาพใส่แล้วก็เกี่ยว เอาไงเอาตัวนี้ตัว
ເອົາ ປູນມາສາບອັນຫົວເສົາເນາະ
มาติ่งไหม
เออแปะมัน
ໂອ້ ຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ເປັນຄັ້ງແລກເລີຍທີ່ສາວສຸກໄດ້ເຫັນເນາະ ເຊື່ອມຫຼັງຄາແບບນີ້ເນາະ ປົກກະຕິເຫັນເພິ່ນເຊື່ອມແຫຼະ ຢູ່ແຕ່ເຮືອນເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄ
เอาเชือก
สอง
ດ້ <laughs> ເຄີຍເຫັນແບບໃກ້ໆແບບນີ້ເນາະ ດຽວສາວສຸກໃຫ້ເບິ່ງຫຼາຍໆມຸມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
มุมข้างหน้าก็มี
ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງມຸມທາງໜ້ານຳຈັກໜ່ອຍ ອັນນີ້ກໍເປັນເຫຼັກບ່າວອ້າຍເອົາມາລຽງໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົວນີ້ເພິ່ນໜ້າຊິເຮັດເປັນເຫຼັກ ທາງເຮືອນຄົວບໍ່ເນາະ ຕົວນີ້ເນາະ ນີ້ ເພິ່ນວາງໄວ້ນີ້ເລີຍເນາະ ນີ້ ໝ່ອງນີ້
จัดพัน แม่ขับรถ
ນີ້ ດຽວສາວສຸກຂຶ້ນໄປຢືນໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ມຸມສູງໆທາງພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເປັນມື້ທີ3 ແລງຕອນມື້ທີ3ເນາະ ຫວັງວ່າອີກຊິບໍ່ດົນກໍໜ້າຊິເປັນຮູບເປັນຮ່າງຊັดเจนຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງ
5 เส้นป่ะ
ข้างเฮือนเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องความสูงเนาะเฮายังบ่ทันได้ปูกระเบื้องขึ้นมาเนาะ ปูกระเบื้องขึ้นมาแล้วก็อาจสิ สูงประมาณอัน ขึ้นมาอีกประมาณ5เซน4-5เซนนี่ล่ะ มื้อนี้อันฝนบ่ตกพี่น้องได้เฮ็ดเวียกเบิดมื้อเลยเนาะคือมื้อวานนี่ฝนตก เมื่อวานซืนนี่ฝนตกได้เฮ็ดเวียกแต่ครึ่งมื้อ อ้ายคันไดเนี่ยมาใส่อ้ายเสื่อมเอาเองบ่
ฮะ
คันไดเสื่อมเอาเองบ่
แม่นแหละเสื้อเอง
โอ้บ่อ้ายเพิ่นเสื่อมเอาเองคันไดนี่เนาะ สาวสุขคิดว่าเพิ่นเอามาแต่ไส คิดว่าเพิ่นยืมมาเพิ่นเสื่อมเอาเองพี่น้องเอาไว้อันไต่ขึ้นเทิงหลังคาเนาะ จักหน่อยสาวสุขสิไต่ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ <laughs> มีคันไดอะ พี่น้องประมาณนี้เลยโอ้งอยสูงขนาดเลยบ่อ้าย เพิ่นกำลังสิตัดเหล็กเนาะแม่นบ่อ้าย
ตัวแม่นแหละตอนเล็กเข้าไป
ตัดเหล็กเอาสว่านเนาะสว่านใบเนาะ ตัดเหล็ก
ระหว่าง
แม่นบ่อ้ายสว่าน
ลูกหมูเนาะ
ลูกหมู
หรือว่าหินเจีย
หินเจีย <laughs> สาวสุขเว้าไปเลยสาวสุข นี่ประมาณนี้เลยพี่น้อง ขึ้นมาเบิ่งมุมเทิงๆอีกก่อน นี่เลย ตัวบ้านเนาะประมาณนี้เลย ห้องน้ำก็ก่อแล้วแล้วพี่น้องเทคานก็แล้วแล้วเนาะ
ไปเด้อไปเด้อ
บรรยากาศยามแลงห่มๆพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย บ่ฮ้อน ถ้าเบิ่งเนาะบ่าวอ้ายเพิ่นสิตัดเหล็กเนาะ
ขอบเกือบดีกว่าบ่เชียงแน่นแน่นหนากว่าบ่
การเหยียบมันจังสิบ่ได้เสียวโอ้ยใส่เกิบบ่ได้
เนาะใส่เกิบมันมืดเนาะ
แบบแต่ว่าเอากะเหยียบเหล็ก
บ่าวอ้ายเพิ่นกำลังแทกเหล็กแล้วก็เตรียมสิตัดเนาะ ไอเสียงเพิ่นก็สิ เสียบไฟบ่ สาวสุขมาถ่ายมุมด้านนอกให้เบิ่งเนาะพี่น้องประมาณนี้เลยเนาะ
ปล่อยวางนะโอเค ดีใจน้ำเนาะปล่อยวางได้
แบบเฮือนของเฮาเนาะ
ดีใจน้ำปล่อยวางได้
ทรงโมเดิร์น
เฮาเนี่ยเฮายังปล่อยวางเนี่ยยังคิดหลายคือกับเจ้าเนี่ย
ประมาณนี้
ทำไมลูกกลับมาเนี่ย บ้านได้ขึ้น
ทรงแบบว่าอัน แงนๆหั้นแหละพี่น้อง <laughs> ทรงหมาหอนเนาะ อันนี้
ตัดใจแต่ไหนตัดใจจากลูกตัดใจเบิ่งเขาคือทาง
เป็นทรงแบบข้างๆเรือนหน่อยหนึ่ง โอ้หญ้าเราก็โป่งหลายพี่น้องเอ้ย
ใจมันก็สลายนั่นแหละ
ประมาณนี้เลย
พอยอมตายนะ
สาวสุขออกมาถ่ายทางนอกรั้วให้เบิ่งเนาะ น้องน้อยบ่อยู่เป็นตากล้องเองมือก็อยากสั่นๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ่รู้พี่น้อง FC เพิ่นสิแนมเห็นอยู่บ่ ขึ้นไปง่อยกองทรายถ่าย จึงเห็นมุมแบบชัดๆพี่น้องนี่
เอาสิดิ่งกันเนาะ
เวลาเชื่อมก็ต้องได้ใส่แว่นตาเนาะ เพราะว่าเสียแสงตา นี่หมออ้ายเพิ่นกำลังแทกเตรียมสิตัดเหล็กเนาะ เอาเชือกวัดแล้วก็เอาอัน ไม้หยังก่อนที่เพิ่นเอิ้น อันอิหยังก็ อันน้ำเที่ยงหั้นนะพี่น้องสายอันวัดน้ำเที่ยงหั้นนะ ประมาณนี้เลย ซูมใกล้หลายพัดคือว่าอยากสั่นๆเนาะกล้องเราแบบลายๆตาเนาะ หมออ้ายเพิ่นตัดแล้วก็ บ่แม่นเพิ่นตัดเนาะ <laughs> เพิ่นแทกแล้วเพิ่นก็เตรียมสิตัดเนาะ ตัดให้เพียงกันบ่ เพิ่นกำลังใช้สมาธิเนาะ ต้องระมัดระวังอย่างสูงเลย เสาเฮาเนาะพี่น้อง3เมตร50เนาะตอนสั่งมาเนาะ3เมตร50ฝังลงไปรวมทั้งเทคานขึ้นมานี่ก็ประมาณ50เซนเนาะ ก็เหลือประมาณ3เมตรเนาะประมาณนี้เลย แล้วบ่าวอ้ายเพิ่นก็ต่อดังขึ้นไปเนาะ ดังจักประมาณเท่าใดเมตรครึ่งบ่อ้ายดังนะ
เมตร40เนาะ
โอ้ดังเมตร40เนาะเพิ่นต่อขึ้นไปนี่เนาะเมตร40ทางหน้านี่ทางลุ่มก็สิเป็นแบบ อันต่ำลงไปตามลำดับหั้นแหละพี่น้องเอ้ยทรงอันโมเดิร์นหมาแงนเนาะ
ทางลุ่มเอา ขึ้น40เซนเนาะ
เมตร40เซนเนาะ
40เซนทางลุ่มทางเทิงเมตร40
โอ้ทางเทิงนี่ เมตร40ทางลุ่มพู้นนั่น40เซนเพิ่นว่าเนาะ ไอ้เสียงจักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ อันนี้เลยเนาะพี่น้องคือเครื่องเชื่อมเหล็กเนาะบ่ใส่แว่นตาก็ได้บ่อ้ายเสียง
รับตา
เอาหลับตา หลับตาอ้ายเสียงเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบ่มีแว่นตา หมวกกันน็อกจักไปไสแล้วเนาะ <laughs>
เอาไว้ใส่กันแดดแล้วหมวกกันน็อกเป็น
หลับตาเพิ่นว่าเนาะ
ก็ให้กันแดด
โอ้เชื่อมแล้วไฟก็แดงเลยเนาะเหล็กเนาะ อ้ายอ่องเพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหัวเสาแล้วแล้ว เสียงตู้เชื่อมเนาะ
เดี๋ยวไปนั่งมือนี่นะ
เวลาเชื่อมแล้วห้ามแนมเนาะเสียแสงตา ขนาดสาวสุขแบบตัดคลิปหลายเนาะพี่น้องก็ยังเสียแสงตาเนาะแสงตาแบบว่าอัน ฟ้าฟางเนาะ <laughs> แสงตาแบบสายตาจักสั่น นางโบเลาะลิ้น นี่เลยพี่น้องคันไดบ่าวอ้ายเชื่อมเองเนาะ คักขนาดเลย ปีนขึ้นไปเบิ่งบ่าวอ้ายทางเทิงซะบ่เนาะ <laughs> นี่พี่น้อง ระวังเนาะ โอ้บ่าวอ้ายกำลังสิตัดให้พี่น้อง FC เบิ่งก่อน ตัดเหล็กแล้วพี่น้อง หยุดแล้ว
ฝนตก ฝนตกบ่เก็บ
โอ้ฝนตกยิบๆเลยค่ะพี่น้องฝนตกตอนนี้ ตกยิบๆมาหน่อยหนึ่งแล้ว เตรียมเก็บเครื่องแล้วบัดนี้ เตรียมสิได้หยุดแล้ว
ขาดแล้ว
ใกล้สิขาดแล้วบ่าวอ้ายเพิ่นว่าเนาะ
ขาดยากเนาะอยู่เทิงเนาะ
ฝนตกยิบๆ
เนาะสายฝนโปรยปลายลงมาแล้ว
<laughs> ดีแต่ตกตอนใกล้สิแล้วแล้ว อยู่เทิงเนาะพี่น้องมันต้องได้ใช้ความละเอียดเนาะความแบบว่าอัน แม่นยำ ก็เลยตัดยาก อันนี้ขาดแล้วเนาะ ระวังแต่เหล็กบาดมือเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่อายใส่อันนั้นอยู่ ถุงมืออยู่เบื้องหนึ่ง ขาดไปแล้วอันหนึ่งเนาะ ตัดขาดแล้วเพิ่นก็สิเจียให้มันเพียงหั้นนะพี่น้อง อันนั้นก็เป็นเชือกเพียกเนาะ แทกอัน ว่าซื่อกันหรือบ่ โอ้ฝนตกมายิบๆแล้วตอนนี้ หั้นเด้ เทิงฟ้าผัดแจ้งอยู่เนาะ แจ้งงามอยู่ เหล็กเนาะ แข็งแรงเพื่อสิตัดขาด ขาดแล้วพี่น้อง เหล็กเนาะ มันแข็งเนาะพี่น้อง ตัดเพื่อสิขาดเนาะ ต้องใช้เวลา แล้วไปแล้วอันที่สาม ส่วนโอ้ไอเสียงเพิ่นเสื่อมอันนั้นเนาะเสื่อมคาด โอ้พี่น้องคันมีเครื่องเสื่อมนี่สามารถเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ คาดกวดหญ้าเนาะ โอ้แป๊บเดียวหนึ่งไอเสียงเสื่อมสิแล้วแล้วพี่น้องนี่
แต่ว่ายังขายบ่ได้ดอก ลูกค้ายังรุดอยู่
คักขนาดเลยเนาะ แบบเศษเหล็กเหลือเอามาเสื่อมเป็นอัน คาดก็ได้กวดหญ้า เวลาเสียหญ้าแล้วก็กวดหญ้า ไออ่องเพิ่นก็เก็บเหล็กทอนเหล็กไว้
นี่
ใช้งานได้แท้อยู่บ่ไอเสียง
แน่นอน ขาดแต่ดาบ
<laughs> โอ้คักเนาะ คือเฮาซื้อเพิ่นมานะเพไวๆพี่น้องเอ้ยคาดนะ
เสือบุรี
ฮักไวเขาเจ้าเสื่อมบ่ดีเนาะอันนี้ไอเสียงเพิ่นเสื่อมเองเนาะ มีเครื่องเสื่อมนี่เฮ็ดหยังก็คักเบิดเนาะ
ไว้ใส่ในครัวเรือน เกาะหักก้อนนี่
ไออ่องเลาะเก็บอันเศษเหล็กเบิ่นตัดลงหั้นเนาะ เข้ามาไว้เตรียมเก็บเครื่องของไว้ ฮอดเวลาพักแล้วอีกจักหน่อย
ฮะ เห็นใจบ่
ดินทั้งข้างนี่ก็ยังบ่ทันได้อัน แจบปานใดเนาะพี่น้อง ฝนตกมาแล้วอยากล่ม เสานี้บ่าวอ้ายก็เทไว้แล้วเนาะยังบ่ทันอันนั้น หญ้าเขียวเต็มเลยพี่น้องนี่ บรรยากาศยามแลงเนาะต่อไปถ้าว่าอัน เฮามีไม้หรือว่ามีอัน ไผ่หญ้าคาเนาะพี่น้องเฮาอาจสิปลุกตูบนั่งลิ้นแคมนี่เลยเนาะ ความฝันโคกหนองนา <laughs> บ่ฮู้ว่าสิเป็นจริงหรือบ่เนาะ โคกหนองนาเฮา
ได้แล้วบ่ ได้ เอา ขึ้นไว้ก่อน
มาดิ
บ่
ขึ้นไว้บ่
ยังได้บ่
ตู้เสื่อมเอาขึ้นไปไว้เทิงบ่ไอ้เสียง
แม่เลย ยันพวกนี้ไป
เนาะโย
รถเข็นนะมาใส่
<laughs> บ่ซั้นแหละตื่นเช้ามาหาบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้ายืมไปบ่มาส่งเลยเนาะ เอาขึ้นไปไว้เทิงเรือนเรา แล้วก็กู้ปลั๊กไฟเนาะ
อ่อนอ่อนแอเลย
น้องหมาเราจะเห่ายังอยู่แคมพู้นเนาะ
เก็บ
เห่ากัน
ไป
กัดกัน ย่อไปไว้แล้วพี่น้อง
ผมจะลุกจังหวะกัน
ยังบ่แล้วบ่อายตัดอีกอันหนึ่งบ่
ยังอันหนึ่งเนาะ
โอ้ยังอันสุดท้ายนี่เนาะ ยังอันสุดท้ายพี่น้องนี่ตัดตัวนี้แล้วก็แม่นแล้วเนาะ ตัดตัวนี้แล้วก็แม่นลงมาพักเนาะ
ให้เจ้าพักก่อนเนาะ
ให้อันไอเสียงไออ๋องเพิ่นพักก่อนเฮาแลมื้ออื่นเนาะ <laughs> จักหน่อยเนาะบอกว่าพี่น้องสาวสุขหาก็คิดออกเนาะว่ามีขนม PFC เพิ่นฝากมาเนาะยังอยู่อะ
ฝากมาหน่อย
ให้ <laughs> เอาให้ว่าอายอันแบ่งเขาไอเสียงกินเนาะ มีหลายก้อนเนาะขนม PFC ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาเนาะ โอ้นางโซนคันว่าขนมเลยไปนั่งไกลรถเนาะ อยากกินรถพี่น้องเลยนี่ ใจเผือกกับใจมะพร้าวเนาะพี่น้องแซ่บๆสาวสุกกินแล้วเนาะ เพิ่นฝากมาเฮาบ่ได้แกะกล่อง <laughs> เฮ็ดเวียกเมื่อย มื้อที่3ของการเชื่อมเหล็กกะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง มื้ออื่นบ่าวอ้ายกะสิเชื่อมต่อไปเรื่อยๆเนาะถ้าว่าบ่มี ลมพายุอิหยังเนาะกะอาจสิเฮ็ดสะดวกแหน่ถ้าว่ามีฝนลมพายุมาปลั๊กไฟเฮานี่มันปะบ่ได้เนาะฝนตกมาอันตรายเนาะพี่น้องย้านไฟดูดเนาะ ก็เลยได้หยุดถ้าว่าฝนตกมามื้อใดก็เนาะถ้าว่าฝนเซาแล้วก็เฮ็ดต่อจนแล้วหวังว่าอีกบ่ดนพี่น้องเอ้ย อีกบ่ดนเนาะน่าสิแล้วโครงหลังคาเฮาเนาะ รู้สึกแบบว่าดีใจขนาดพี่น้อง <laughs> เอาไว้อันสาวสุขจะถ่ายอันอัปเดตให้พี่น้อง FC เบิ่งเรื่อยๆเนาะเพราะว่าพี่น้อง FC เพิ่นก็ขอกันเข้ามาอัน ตลอดอยู่เนาะหลายคลิปอยู่เนาะเพิ่นเม้นขอใต้คอมเมนต์ว่าถ่ายให้อันเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อแน่เพิ่นว่าเนาะ <laughs> สาวสุขก็จัดไปตามคำขอเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งตลอดเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty แหน่เด้อสบายดี